กราบสวัสดี ญาติธรรมทุกท่านนะครับ ผู้ที่ หวังหลุดพ้นและก็ปรารถนา ความไม่เกิดไม่แก่ ไม่เจ็บไม่ตาย ไม่อยากเจออีกแล้วกับ โลกนะครับโรคร้ายในสังสารวัฏ ขอให้ทุกท่าน เปิดใจรับฟังและก็น้อม ภาวนา ปฏิบัติแบบให้มันถูกหลักสูตรนะครับ ถ้าไม่มีอะไร ดีผมไม่สอนนะครับจะไม่เอายาพิษให้ใครนะครับ ต้องเข้าใจ คำว่ารู้แจ้งรู้แจ้งในมรรครู้แจ้งในผล รู้ตั้งแต่จิตมีกิเลสจนจิตหมดกิเลส จนรู้ว่าอาสวะกิเลสหมดจนรู้ว่าจิตนี้ จะถึงวาระที่ไม่มีกิเลสไม่มีกิจที่จะ ทำหน้าที่ต่อไปคือหลุดพ้นนะครับ หลับเหตุปัจจัยทั้งหมดก็คือนิพพานครับอันนี้คือผู้รู้แจ้ง ก็จะอธิบายความว่ารู้แจ้งนี้ให้ผู้ฟังนี้ ไม่ต้องไปยึดไม่ต้องไปหลงนะครับไม่ต้องไปหลงกระแส นะครับ ทีนี้อยากให้เข้าใจว่าการที่เราจะหมั่นทำความเพียรภาวนาแบบนี้ ไล่ผลจริงหรือไม่ก็ต้องพิสูจน์ดูนะครับ อะไรที่ ปิดกั้นเรานะครับความคิดความจำ ความมีมานะอัตตา อันนี้คือการยัง ไม่เข้าใจ ทีนี้เราจะฝึก ขัดเกลา กิเลสด้วยว่า จะเข้าสู่ความสงบของสมาธิ ไม่ว่าจะระดับไหนนะครับ ไม่ว่าจะตื้นหรือ ละเอียดมันก็สงบหมดถ้าเข้าใจความจริงของหลักธรรมชาติ ของสภาวะที่ ไม่มี การเกิด ของเหตุปัจจัยของรูปและนามนะครับ แต่รู้ตอนที่ยังไม่ตายได้นะครับเราจะได้ ทุกคนมีทางเลือกเดินนะของแต่ละท่าน แต่ก็อยากให้ เดินทางที่มัน ถูกต้องนะครับ ทีนี้อยากให้เข้าใจว่า อยากจะ ทำอะไรก็ขอให้เข้าใจว่า ใน วาระที่เราจะฝึกฝนนี้ เราต้องวางใจให้เป็นกลางว่า เราจะไม่เอาตัณหา เอาอะไรมากดขี่ข่มเหงจิตนะครับเพราะว่าจิตนี้ รับภาระมาหนักแล้วตั้งแต่อดีตแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอดีตเป็นอะไรมานะครับเราต้องมีความ นอบน้อมนะครับทำให้จิตนี้มีความ ซุ่มซื่นนะครับจะได้มีกำลังของปิตินะครับ ข้าพเจ้าอยากให้คนนี้ฝึกตรงนี้แล้วก็ฟังธรรมนะครับเพราะว่าสองอย่างนี้หนีไม่พ้นแน่การฟังธรรมเข้าใจแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวสะพานคือเรือแพนะครับ อยากให้ทำกายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนปรับสภาพของธรรมะนี่ให้เป็นปกติ กายก็ให้เขาเป็นปกตินะครับลมก็ให้เป็นปกติของลมหายใจ ไม่ไปจดจ่อไปเพ่งเขา เหมือนมีคนมานั่งดูเรากินข้าวนี่แหละ โอ้ยมานั่งดูกินข้าวนี่กินก็ไม่ถนัดวะเหมือนมีแขกมาเยี่ยมบ้านนะครับ เรากำลังกินข้าวอยู่เนี่ยอยากจะกินให้มันสบายเนี่ยก็มีคนมาจดมาจ่อมาจ้อง มามองอยู่นี่เนี่ยนี่คือเราไป มีความเรียกว่าอยากจะทำอานาปานสติ อานาปานสติที่ถูกต้องนี่มันเป็นของมหาบุรุษผู้ที่สำเร็จธรรมเขาจะสอนง่ายมาก นะครับ ไม่ว่าอะไรก็เป็นอานาปานสติหมดนะครับถ้าเราเข้าใจ ทีนี้เราจะทำกายให้สบาย ทำกายก็คือเป็นธรรมชาติเดินยืนนั่งนอนให้เป็นธรรมชาติไม่ต้องไปจ้อง จะก้าวซ้ายก้าวขวาก่อนไม่เอาพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกอย่างนั้น ท่านสอนเรื่องปัญญานี่เป็นหลักเลยสติปัญญาเนาะเราเดินก็ให้มันเป็นธรรมชาติเราคิดก็เป็นธรรมชาติรับรู้ก็เป็นธรรมชาติที่นี่คือ เหมือนคนไม่ มาเฝ้ามองเราทุกวันอ่ะเหมือนเราจะเข้าอาบน้ำแล้วก็มีคนมามองอยู่เนี่ยจิต มันสับสนที่ทำให้เราเป็นทุกข์และเข้าสู่นิพพานไม่ได้นี่เนี่ยเราถูกความเชื่อ เราต้องเข้าใจว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจะสายหลวงปู่มั่นเป็นวิบากของท่าน ผมรู้จริงแล้วผมถึงมาพูด ผมจะไม่เอานรกนี่มาให้ตนเองนะครับ ให้ฝึกตามนี้เลยนะครับ 1ปรับกายนะครับปรับกายคือธรรมชาตินี่แหละ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ จิตนี้ผ่อนคลายตามร่างกาย2ปรับจิต ภาวะของจิตนี้ไม่ชอบความกดดันไม่ชอบความเอาอะไรมายัดเยียดให้ เขาชอบเป็นสภาวะที่อิสระเพราะว่าธรรมชาติของจิตนี้เป็น สภาวะที่อิสระอยู่แล้วแต่ที่บอกว่ามีกิเลสนี่เข้ามาครอบงำ จิตใจเลยเศร้าหมองนะครับเป็นทุกข์อยู่ ล่ำไปนะครับทีนี้ปรับอารมณ์ให้เป็นปกติ ธรรมชาติอารมณ์ หมายถึงว่าจะเป็นอารมณ์ในทางกุศลอารมณ์ที่ดีนะครับ จิตใจเราก็จะมีความ นุ่มนวลอ่อนหวานนะครับ นี่คือลักษณะของพระอริยเจ้า พระสารีบุตร จิตใจก็จะนุ่มนวลแบบนี้นะครับไม่ได้แข็งกระด้าง นะครับการพูดจาก็จะอ่อนหวานจิตใจก็จะมีเมตตาเริ่มรักคนอื่นและตนเองนะครับรักในทางสมมตินะแต่ไม่ได้ยึด คือจะให้อภัยคนเป็น จากเราผูกโกรธขี้อิจฉาริษยาเนี่ยเราก็จะคลายออกนี่คือการละกิเลสนะ ทีนี้ เราจะเข้าใจหลักปฏิบัติภาวนานะครับต้องฟังคลิปข้าพเจ้าและก็น้อมทำตามทำได้ตลอดเพื่ออะไรเพื่อเป็นการ ป้องกันภัยนะครับหนึ่ง เราเกิดเจ็บปวดรวดร้าวไปผ่าตัดไปโรงพยาบาล อาจจะเกิดทำอะไรต่างๆผ่าตัดสมองผ่าตัดอะไรเราสามารถ เข้าสู่สภาวะนี้ได้นะครับ สภาวะนี้จะเป็นสภาวะที่ไม่มี แม้แต่ลืมตาเห็นมีดเห็นเข็มเห็นหมอพยาบาลเนี่ย ก็ไม่สะทกสะท้านนี่ก็ละความกลัวเพราะว่าความกลัวมันเกิดจากสังขารคือกิเลส ที่อาจารย์ต้องเหน็ดเหนื่อยช่วยเนี่ย ผมเห็นประโยชน์ผมนี่ถ้าตั้งนานแล้วถ้าผมจะไปคนเดียวนี่ได้ แต่ด้วยความว่าเรายังเห็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกันเนี่ย แล้วเพ้อๆในทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะสอนกันให้พ้นทุกข์ สอนกันเพื่อเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทเพื่อชนะ ไม่ได้สามัคคีกันเราต้องเลือกทางเดินนะครับว่าจะตามที่อาจารย์พูดไหมแล้วก็ไป ตรวจสอบว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ย สอนมาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยหลุดพ้นจริงไหมให้เข้าใจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะทำ เป็น วุฒิภาวะของเราประจำวันนะครับประจำวันเลยนะครับไหว้พระสวดมนต์เสร็จ ก็ระลึกเลยนะครับกายก็ระลึกให้เป็นธรรมชาติของกายเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรตึงไว้ก็แค่รับรู้เพื่อผ่อนคลายให้จิตนี้ไม่แบกภาระ 2ปรับจิตให้เป็นธรรมชาติไม่กดขี่ข่มเหงหดหู่ตอนนี้วรห้านี่คนไม่รู้หรอกว่ามันเข้ามาแทรกแซง1 2ปฏิบัติเอาเป็นเอาตาย แต่ไม่รู้ก็ไร้ประโยชน์นะครับก็ปฏิบัติเอาสังสารวัฏนะครับ3เราก็จะมีความรู้สึกว่าเมื่อเราทำแบบนี้ จิตเขาก็ จะคล่องตัวนะครับ ไม่มีใครมาจดมาจ้องมาข่มขี่ข่มเหงแล้วก็เอาปริยัตินี่มาข่มเขาอีก เอาสติที่มันไม่ใช่สติปัฏฐานนะสติแบบ โลภะนะกดข่มเพื่ออยากมีสติเพื่ออยากรู้เท่าทันนู่นนี่นะกดข่มเขา นะทำให้เราไม่สะดวกเหมือนเรานี่แหละไปนั่งกินข้าวอยากจะกินคำ เคยกินอ่ะความเคยชินอ่ะโอ้มาจ้องหน้าอยู่นี่มันก็หงุดหงิดสิคนเนาะทีนี้ ก็อยากให้ทำว่า ถ้าจิตสบายปุ๊บ รับสภาวะนั้นคือสภาวะที่ กำลังไม่มีอะไรนะครับไม่มีความปรุงแต่งไม่มีอารมณ์ ท่านก็จะได้รู้ว่าในขณะที่ท่านจับสภาวะนั้นความคิดหลับไปไหม เวทนาสัญญานี่หลับไปไหมนี่คือการผู้มีปัญญาสอนเรา เราอย่าเชื่อแต่ว่าสมมติว่า นู่นนี่เกินไปเอาปัจจุบัน ทำไปในขณะที่เราทำปัจจุบันทั้งนั้นนะครับ จิตใจผ่องใส เบิกบานตื่นรู้ ก็จับสภาวะนั้นไว้ระลึกไป นะครับระลึกแบบมีปัญญา นะครับเห็นสิ่งที่ไม่เที่ยง ไปเรื่อยๆ จิตก็จะสงบเบิกบานเนี่ยคือพื้นฐานที่จะเข้า สู่ทางพ้นทุกข์นะครับสมาธินี่เป็นการใช้ นะครับเป็นการใช้เป็นทางผ่านนะ ไม่ได้ให้ยึด นะไม่ได้ทำเหมือนฤาษีทำตัวนี้มันเป็นวิปัสสนาไปด้วยวิปัสสนาญาณคือการรู้แจ้งว่าสิ่งที่เราทำแล้วเรา ละอะไรได้บ้าง ละมานะทิฏฐิตัวตนละกิเลสได้ไหมใจที่มันอึดอัดขัดเคืองมันล้างได้ไปไหมการทำแบบนี้คือการชำระล้างบาปไปด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าทำไปแบบนี้ ฟังเสียง เราก็จะน้อมจิตนะครับก็เรียกโยนิโสนะครับ ก็จับสภาวะนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปว่าเราจะก่อกายนะครับสวรรค์กายเราก็ต้องทิ้งนะครับ ทำแบบนี้แล้วก็น้อมจิตมาตรงที่เสียงว่าโอ้ ที่ ข้าพเจ้าน้อมจิตนี่คือเข้าสู่ ความเป็นจริงเพื่อความอิสระของจิตนะครับผ่านจากอารมณ์ ผ่านจากความยึดมั่นถือมั่นนะครับ และก็ความทุกข์ทั้งหลายที่ สะสมมาคือการชำระล้างเวลาเราทำแต่ละครั้งละครั้งสังเกตว่า เราชำระล้าง อกุศลนะครับ ชำระล้างอกุศลจิตก็จะตั้งมั่น เราก็จะสังเกตว่าโอ้ใจเรานี่เริ่ม อ่อนน้อมนะครับอ่อนโยนนะครับกายวาจาใจก็เริ่มอ่อนโยนแล้วเพราะไล่กำลัง ของสมาธินะครับแล้วก็ กำลังของ ความสงบนะครับที่จะมา ทำให้จิตเราเนี่ยอยู่ด้วยความปลอดภัยนะครับคือก็จะไม่ยึดใน รูปรสกลิ่นเสียงนะครับเราจะมีสิ่งนี้หล่อเลี้ยงจิตนะครับถ้าใคร น้อมไปทำนะครับผมทำคลิปให้แล้วก็เวลาทำแล้วมันตกสภาวะนั้นจำสภาวะได้ ก็ง่ายขึ้นนะครับคือเวลาคลิปเสียงมันหมดไป ท่านก็อยู่ได้เดี๋ยวผมว่าผมอยู่ได้นะ3 วันนี่ผมไม่ได้ว่าพูด เกินไปนะ3 วันผมอยู่ได้โดยที่ว่าไม่ต้องให้กายนี้มันดับสนิทนะไม่ต้องให้หูดับสนิทหรอกแต่ทรงสภาวะนี้ได้ตลอด น้ำก็ ไม่ค่อยหิวข้าวก็ไม่ค่อยหิวเพราะว่าเคยทำมาแล้ว ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นอะไรนะแต่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ ประเสริฐมากเลยนะครับถ้าใครน้อมทำแบบนี้โดยที่เราไม่มีเจตนาว่ามีตัวเราแต่เราใช้คำว่า มีแต่ธรรมะนี้กำลัง เกิดขึ้นแล้วนี่ธรรมะฝ่าย กุศลนี่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย จิตสติสมาธิปัญญานี้กำลังรวมเป็นมรรคแล้วเนี่ยให้เราเข้าใจแบบนี้เพราะตัวความเป็นเรามันเป็นตัวขวางกั้น เมื่อไม่สงบก็ทุกข์เมื่อสงบก็ดีใจมันเป็นตัวกิเลสนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าโอ้จิตใจเราเนี่ย เริ่มดีขึ้นก็เริ่มนะเหมือนได้รักษาแล้วเนี่ยจิตที่มัน เจอความ ทุกข์เจอความร้อนเผาผลาญมาเนี่ยมันเริ่มเย็นเราก็จะรู้ว่าโอ้ เข้าใจคำว่านิพพานแล้วนะนิพพานนี่คือความหลับเย็น ทีนี้ถ้าเราทำเป็นประจำเป็นประจำเราก็จะรู้ว่าอ๋อ ฝึกเช้าฝึกเย็นไม่ว่ามีเวลาเราก็น้อมทำกายก็ปรับเป็นปกติจิตก็ปรับเป็นปกติเป็นธรรมชาติอารมณ์ก็ปรับเป็นธรรมชาติทีนี้อะไรปิติเกิดแล้วก็เกาะ สภาวะของปิติเดี๋ยวมันก็จะมีตัวความสุขสงบเกิดแล้วก็จิตก็จะน้อมไปแล้วก็ระลึกไปตามนั้นเกาะไปเรื่อยๆโดยไม่มีความ หวังเอาอะไรทำไปอย่างเงี้ย มันจะเผาผลาญล้างกิเลสที่มันเป็นของ ขุ่นมัวออกแล้วเราทำไปเรื่อยคิดดูสิมันจะเหลืออะไรมันก็เริ่มหมดสิครับอาสวะมันจะเหลืออะไรแล้วก็ประกอบกับการฟังธรรมอย่างเงี้ย โอ้ยเริ่มเห็น แสงสว่างทีนี้จิตก็จะรู้แจ้งทั้งวันทั้งคืน แม้จะหลับจะนอนก็ไม่ได้หลงไหลกับโลกนะครับแม้จะเป็น ระยะอะไรก็แล้วแต่กลางวันกลางคืนก็ไม่หลงกับโลกจิตนี้ก็เป็นแค่นามสมมติเรียกว่าของนายกนายขอนะครับ ทำไปนะครับผมอยากให้ทำแบบนี้ ถ้าใครทำไม่เป็นนะก็ยังจะเข้าเป็นเลยรู้เลยว่าโอ้ นี่คือความสุขเราไม่หาเหตุหาผลแล้ว นะครับปรับแค่กายเป็นกับปรับแค่จิตเป็นปรับแค่ธรรมชาตินี้เป็นมันเข้าร่องของมันเองเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสมาธิอยู่ทุกคนนะครับมีทุกคน นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็แค่มาบัญญัตินะครับมันก็เป็นของทุกคนนั่นแหละท่านก็แค่บัญญัติเรียบเรียง มันลึกไปหน่อยก็เรียกว่าฌานนู้นฌานนี้นะถ้าเราทำอย่างนี้โอ้ยสบาย นะครับอยากให้ทำไปแล้วเวลาเราเกิดเหตุการณ์กระทันหันเนี่ย จิตมันรู้แล้วเนี่ยสภาวะนี่มันจะเอาตัวรอด นะครับไม่ใช่ว่าจะไปยึดมั่นถือมั่นในองค์ฌานไม่มีถ้าใครทำแบบนี้มันจะหลับเหตุของมันเองนะครับผมจะทำคลิป ต่อเติมไปเรื่อยๆเรื่องการน้อมจิต เข้าสู่ความว่างเปล่าหรือการดับทุกข์นะครับฝากไว้นะครับถ้าใคร มีความติดข้องเบอร์ผมก็ทิ้งไว้ไม่ใช่หรอกมันไม่แก้ไม่ยากหรอก มันคนที่เขารู้เขาแก้ไม่ยากหรอกไอ้คนที่ไม่รู้อ่ะก็ต้องอดทนกันหน่อยกว่าจะได้มานี่โอ้ต้องยอมทรมานกายทรมานตน นั่งขัดสมาธิเพชรเอาจริงเอาจังนะครับแต่นี่เราทำเป็นเนี่ยเราเดินเราก็ยังกำหนดเข้าได้เลยนะครับก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยแค่หมอจะผ่าตัดเนี่ย มีทั้งเข็มมีทั้ง เครื่องมือเขาเนี่ยตาเราก็มองเห็นหูก็ได้ยินจิตมันก็ไม่ทุกข์นะครับฝากไว้นะครับ